สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Honda City 1000นะครับ 1.0 นะฮะเป็น hatchback 5 ประตูฮะติดตั้งชุดแต่งนะครับ 4 ชิ้นจาก TTS นะครับ รุ่น RS Sport นะครับสำหรับตัวนี้มีไฟนะครับ ซึ่งเปิดพร้อมไฟหรี่นะฮะ ตรงชิ้นหน้าด้วยนะครับ ชิ้นหน้าเป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีเทาเข้มนะฮะแล้วก็มีดำเงาแวบนะครับ พร้อมกับ แลบด้วยสีแดงนะครับนี่ฮะสีเดียวกับตัวรถนะฮะตัวนี้ ตัดด้วยเทานะฮะตัวนี้เป็นเทาเข้มนะครับ ตัวนี้เป็นดำเงานะฮะตัด stitching ด้วยสีแดงแบบนี้นะฮะ งาน stitching สวยมากครับ เป็นงานยางละอองนะครับแบบนี้ฮะ จาก TTS นะครับรุ่นนี้เป็น 4 ชิ้นฮะ โอเคมาดูที่ด้านข้างครับ ด้านหน้าผ่านไปแล้วนะครับ ด้านข้างก็สวยงามครับ สไตล์ RS Sport นะครับตัวนี้ เราจะเห็นงานแบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็คาดด้วยดำนะฮะ มีโลโก้ RS Sport แบบนี้ครับ stitching แดงเหมือนเดิมนะฮะ เดินตะเข็บเป็นสีแดงแบบนั้นเลยครับ มียางรองเหมือนเดิมนะฮะ โอเคมาดูด้านท้าย ด้านท้ายเป็น TTS 4 ท่อฮะตัวนี้ฮะ เป็นท่อ VIP 4 ท่อแบบนี้นะฮะ สีเดียวกับตัวรถนะฮะ ตัวนี้ ตัดทั้งสีเทาเข้มและสีดำด้านพร้อมกับ stitching แดงนะครับเหมือนเดิม โอเคนะฮะ โลโก้ RS Sport ครับ ตรงนี้เลยฮะ นี่สี ดำด้านนะครับ อันนี้ stitching แดงนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะฮะ ดูดีนะครับ งานยางรองนะครับ สีดำ มาดูด้านขวาบ้างนะครับ ไล่เรียงกันไปนะฮะนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ งานเข้ารูปสวยงามนะครับ เราจะเห็นว่ามิติของรถดูใหญ่ขึ้นเลยนะครับ สวยงามจริงครับ นี่ครับเปิดพร้อมไฟหรี่ไฟหรี่ดับอัตโนมัตินะฮะตัวนี้ถ้าเราลืมปิดนะครับ จะดับไปนะครับ เราจะติดขึ้นมาต่อเมื่อเราเปิดประตูหน้าขวานะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆฮะ ลงตัวเลยครับกับ City พันนะครับ 1.0 hatchback 5 ประตูฮะก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ใช้รุ่นนี้อยู่สนใจที่จะติดตั้งนะครับชุดแต่งนะครับ แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 081 281 1259 นะครับสำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ